สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับปลากัดปากช่อง วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องเล่าจากประสบการณ์ ที่ผมได้เจอกับตัว เมื่อราวๆสัปดาห์ที่แล้วครับ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า ผมได้พบกับเหตุการณ์ที่ทำให้ผมเองต้องประหลาดใจเป็นอย่างมาก นั่นก็คือปลากัดของผมที่ได้แยกใส่ขวดเอาไว้ ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย ในตอนนั้นผมรู้สึกประหลาดใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อลมหนาวโหมพัดกระหน่ำ เหล่าปลากัดทั้งหลายได้เกิดการแตกตื่น พากันกระโดดอย่างไร้ทิศทาง หรือนี่จะเป็นพลังงานลึกลับบางอย่างก็เป็นได้ เช้าวันรุ่งขึ้น เหล่าปลากัดที่อยู่ในขวด พากันกระโดดออกมานอนตายเกลื่อนพื้น อีกทั้งตัวที่ยังเหลือก็มีแผลที่ดูแล้วน่าสยดสยองเป็นอย่างมาก ผมได้แต่นึกสงสารและเสียดาย จึงได้เดินกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อนั่งไว้อาลัยให้แก่ปลากัดเหล่านั้น ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาจากห้องปลา ผมรีบวิ่งออกไป ดูแล้วก็ได้พบว่านกกางเขนกำลังส่งเสียงร้องอย่างเพลิดเพลิน พร้อมกับจิกกินปลากัดของผมอย่างไร้ความปราณี ในวินาทีนั้น ผมได้ตะโกนส่งเสียงออกไปอย่างดังว่า
What? What the fuck?
ที่แท้มึงนี่เองไอ้นกชั่ว หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น ก็ทำให้ผมรู้ว่ารูเล็กๆนิดเดียวก็ควรปิด ไม่อย่างนั้นแล้ว นกกางเขนตัวเล็กๆ ก็จะเข้ามากินปลาของเราได้นั่นเอง